พร้อมดีเจพร้อม
ดีเจพร้อม อ่ะสามสี่
อ้าว
อ้าวอ้า
สีชมพู
ว
เอยา
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
มาแล้วเพลงที่ทำให้คุณโกศลโด่งดังใน TikTok ครับอ่าเพลงดงที่โด่งนะ
เต้นไปเต้นไป
มาแล้วนะ
ยาวไป
ถ้าใครเคยดูคลิปโกคุณโกศลนะครับจะรู้นะครับ
ขอขอเพลงจังหวะโจ๊ะอีกนิดนึง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมันกำลัง intro ครับมันกำลังเข้ามา อ่า
มาแล้ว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 สีชมพูกำลังบิ้วอารมณ์อยู่นะครับสีชมพู
มา มาแล้ว
เขากำลังนึกถึงแฟนเขา เย้ โอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โห
โอ้ โห โอ้โห โอ้โห อ้าว อ้าว เอาเอา เอา เอา
เออ
เอา
เออ
ไม่มียอมนะครับไม่มียอมกัน
ผมเลยว่าครับสีเขียวไม่น่ารอดถึงอายุสิบห้า
อ่าไม่มียอมกันนะครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ่า
เพลงเพลงนี้แค่ intro เฉย intro เฉย เดี๋ยวของจริงมาแล้ว
อันนี้มัน intro intro เต้นไปก่อน
โอ้ยแต่สีแดงผิวเหลือเกินสีแดงผิวเหลือเกินโอ้โหสีแดง เซ็กซี่นะครับสีแดงออกแนวเซ็กซี่หน่อยนึง มา
อ่าชอบสีฟ้าเมื่อกี้แล้วครับโชว์หัวนมดำ
เอาคนเลยว่าขอขอเรตติ้งดีกว่าเช็คเรตติ้งสี
อ่าอ่าเช็คเรตติ้งนะ เออ
เฮ้ย อ่าสีแดงขอเสียงหน่อยเลย
ขอเสียงสีแดงหน่อย อ้าวขอเสียงสีฟ้าหน่อย สีเขียว
สีเขียว
สีชมพู อ่าขอให้บ้านใกล้เรือนเรือนเคียงด้วยครับ
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
อ่า เต้นจนเหงื่อแตกนะครับ
สีแดงได้เปรียบนิดนึงเต้นเต้นเต้นในร่ม กองเชียร์บอกว่าเปลี่ยนเพลงเอาเพลงโจ๊ะ
เอาเปลี่ยนเพลงหน่อย
เพลงโจ๊ะหน่อยขอเพลงโจ๊ะหน่อย